นึกไม่ถึงเลยว่าพวกเราจะได้เจอกันอีก
เจ้าฟื้นแล้ว
ข้าขอโทษ ที่ให้ท่านรอนานขนาดนี้
ข้าเคยบอกแล้วว่า ข้าจะทำให้เจ้าฟื้นขึ้นมาเจอข้าอีกครั้ง เจ้าก็รู้ข้าไม่เคยผิดสัญญา
ข้ารู้
ข้าลอบสังหารผิดคน คนที่ข้าลอบสังหาร คือคนรักของเฮยหลง
เจ้าเป็นคนแทงไปหลงอย่างนั้นเหรอ เจ้าเป็นใคร
เฮยหลง ในวันนี้ ข้ามาเพื่อเอาชีวิตเจ้า
อาหลัน ข้าจะต้องเอาชนะเฮยหลงให้ได้ เพื่อความปรารถนาของเจ้ากับท่านตา
อืม ข้าเชื่อว่า ต่อไป เจ้าไม่จำเป็นต้องให้ข้าปกป้องแล้ว
เจ้าเป็นอาจารย์ของข้าตลอดไป ข้ายังต้องการคำแนะนำจากเจ้า อาหลัน
อู่กัง อันที่จริง ในวันที่อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนที่หมู่บ้านสันอิน ข้าพบว่า ข้าค่อยๆชอบเจ้า แต่ข้าพูดไม่ได้ เพราะว่า ข้าต้องแก้แค้นในครอบครัว และสหายร่วมเผ่า ยิ่งไปกว่านั้น เจ้ามีไปใช่แล้ว ดังนั้น ข้าจะให้ตัวเองรักไม่ได้ อูกัง อย่าเสียใจเพราะข้า ชีวิตที่หนักอึ้งเช่นนี้ ข้าคงทนต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว ความตาย สำหรับข้า เป็นการหลุดพ้นอย่างหนึ่ง
ไม่มีทางอาหลัน รอข้าเอาชนะเฮยหลง ชีวิตของเจ้า ก็จะไม่หนักหน่วงแบบนี้อีกต่อไป
อูกัง ต่อไปเจ้า ต้องดูแลตัวเองให้ดี จะต้องมีชีวิตรอดกลับมาให้ได้ ต่อไป ไม่ว่าข้าจะอยู่ที่ไหน ข้าจะใช้วิธีในแบบของข้า มาปกป้องเจ้า อวยพรให้เจ้า อูคัง ขอบคุณนะ
อาโกเจ้าฟังสิ
การปลุกพลังเทพนิรันดร์ของเทวเทพเจินฉานถูกทำลายแล้ว เป็นไปได้อย่างไรกัน
ท่านอาจืออีคงเอาชนะเทวเทพเฉินฉานได้แล้ว เช่นนั้นพวกเราจะชักช้าอยู่ไม่ได้ เฮ้ย
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
คำสาปชั่วร้ายพวกนั้นของเจ้าทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องตายไปเท่าไหร่ ความแข็งแกร่งที่ได้มา ไม่มีทางยิ้มได้จนถึงตอนสุดท้าย เสียดายที่ท่านตายังคิดถึงเจ้าอยู่ตลอดให้ข้าไว้ชีวิตเจ้า แต่เจ้ากลับมุ่งมั่นขอความดีความชอบจากเฮยหลงและไม่ลังเลที่จะใช้วิชามาร
และอย่างไรล่ะ ขอเพียงข้าแข็งแกร่งขึ้น ก็อยู่บนจุดสูงสุดของเผ่าเทพได้ เรื่องอื่น ล้วนไม่สำคัญ
เกิงเอ๋อ หากเป็นไปได้ ช่วยนางด้วย
อาโก จะไม่เป็นไรใช่ไหม
เรารีบไปรวมตัวกับกองทัพใหญ่ ตามหาเฮยหลงกันเถอะ
ได้
จะจบเพียงเท่านี้แล้วเหรอ ไม่ ข้ายังมีพวกเขาอยู่ เหล่าพี่น้องของข้ายังอยู่ คนในเผ่าของข้ายังอยู่ เชื้อไฟแห่งการต่อต้านเผ่าเทพ ก็จะไม่มอดดับ
นี่เทียนเอ๋อสิง
ท่านจอมพล
ท่านจอมพลท่านจอมพล
ถึงแม้ข้าอาจจะไม่ใช่ผู้ที่ยุติสงคราม แต่ข้าสู้เพื่อครอบครัว สหาย ทุกคนในเผ่าปีศาจ จนตัวตาย นี่ ก็คือความหมายที่ข้ามีชีวิตอยู่
墙，一度又一度轰然塌方。谁顽抗，谁倔强，谁期盼在裂缝里祈求呼唤，支撑某种信念，托起不屈服的心脏。
เรื่องนี้ ต้องทำให้สำเร็จด้วยมือของเรา สองพี่น้อง
穿过灰暗放声的哭喊，你我傲气凛然。
ต้องทำให้มันสำเร็จ ด้วยมือของเรา
นั่นคืออะไรเนี่ย มนุษย์ผู้นี้เก่งกาจนัก ถึงกับบีบให้เฮยหลงใช้กำแพงขาวได้ ในแสงสีขาวนั้น สิ่งมีชีวิตทุกอย่างล้วนถูกฆ่าทำลายล้าง
แย่แล้ว
อ
นี่คือพลังทั้งหมดที่พวกเจ้าใช้ทำศึกตัดสินเหรอ พูดจาโอหังอวดดีฝีมือก็ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้ จะให้พวกเจ้าได้เห็น สิ่งที่ต้องชดใช้เมื่อต่อต้านเทพ
อาโก อาโก อาโกอาโก ข้าอยู่นี่อาโกไม่เป็นไรนะ
ไม่ใช่ อย่าร้องไห้ ไม่มีอะไรน่าร้องไห้ การต่อสู้ครั้งนี้ ยังไม่ถึงตอนสุดท้ายเลย
อาโกอาโกอาโก อาโกฟังนะ อาโกอาโกเจ้าจะตายไม่ได้นะอาโกอาโก
ใครบอกว่าข้าจะตาย ข้ายัง ข้ายังมีอีกหลายเรื่อง ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำ พวกเรา จะยอมแพ้ไม่ได้
ไม่ยอมแพ้อาโก ไม่ยอมแพ้อาโก
ไปใช่ ไม่ต้องร้องแล้ว ข้าก็แค่ อยากอยาก อยาก พักผ่อนสักหน่อย
อูเกิง เวลานี้ภารกิจของเจ้าสำเร็จแล้ว เช่นนั้นให้ข้า ข้าเฮยหลงแทนเจ้าเถอะนะ
ผู้อาวุโส นี่คือค่ายกลอะไรกันแน่ทำไมใส่พลังเทพเข้าไปมากมายเช่นนี้ มันกลับไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย
นี่ก็คือค่ายกลบรรพกาลมีชื่อว่าผนึกเทวะ หลังจากล้อมดวงจิตเทพในค่ายกลนี้แล้วก็จะกลายเป็นพลังงานของภูเขาแก้วผลึกย้อนกลับมาที่แดนเทพ หากอยากเปิดค่ายกลผนึกเทวะ ก็ต้องใช้พลังชีวิตของเผ่าเทพเท่านั้นถึงจะทำได้
ใช้พลังชีวิตเผ่าเทพของพวกเจ้าสองคนสำหรับเปิดค่ายคนนี้ ถือว่าพอผ่านเกณฑ์ได้
หลิวเย่ เย่
จะถึงเวลาของข้าแล้วเหรอ พลังโบราณสายหนึ่งกำลังฟื้นฟู มีคนเปิดผนึกของภูเขาแก้วผลึก
คำสาปต้องห้ามบรรพกาล ไหวหลง
อาโก อาโก
มีคนเปิดผนึกของภูเขาแก้วผลึก
อยากจะเปิดผนึก ต้องมีพลังของคำสาปต้องห้ามโบราณที่ควบคุม หรือว่า มีเทพเก่าบรรพกาล ซ่อนตัวอยู่ในแดนเทพมาตลอด
你是我不跟他们走，任风沙将你吞没。这片荒漠不是抬头就能望穿的辽阔。天是无边辽阔，地是用光亮汇成的河，而你算什么？好渺小的人啊，还在等走失的星火。指望着，相信着，仰望着。他们说沉默是平凡人最后声线。
ข้ารู้สึกได้ถึงปณิธานที่แน่วแน่เช่นนี้ รอมาเป็นหมื่นๆปี ในที่สุดก็ปรากฏขึ้นแล้ว
人生来是英雄，谱写力量的星火更值得交出燃烧的自由。
นกอมตะ
อ๋อ ตำนานนั้น
สุดท้ายบนโลกนี้จะมีบุคคลที่พิเศษคนหนึ่ง เขาเดินผ่านหุบเขาแห่งความตาย ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับนกอมตะ นำพาทุกคนเอาชนะการกดขี่ กอบกู้สามพิภพ เขา เป็นเทพแห่งสงครามที่แท้จริง
ในสามพิภพ ถูกเผ่าเทพกดขี่เป็นทาสมาแสนปี วันนี้ ทุกอย่างจะจบลงแล้ว
ไปลง นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เจ้าเห็น มนุษย์ มนุษย์ที่ไม่ธรรมดา มาจากหุบเขาแห่งความตาย
เฮยหลง ดาบนี้ แบกรับพลังสิ่งมีชีวิตนับหมื่นพัน แบกรับความหวัง ของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ วันนี้ ข้าเป็นตัวแทนของสรรพชีวิตมาทวงคืนอิสระจากเจ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจ้าไม่มีสิทธิ์ทำลายโลกใบนี้
นี่คือโชคชะตาของพวกเจ้าในเมื่อไปหลงตายไปแล้ว พวกเจ้ามีสิทธิ์อะไรมีชีวิตอยู่
โชคชะตาของทุกคนทุกคนก็ควรจะกำหนดเอง ไม่ใช่ให้เจ้ามาตัดสินใจให้
แสงราตรีทมิฬ ความทุกข์แห่งสรรพชีวิต
ทุกท่าน ตอนนี้เฮยหลงตายแล้ว รอการจัดการใหม่อีกครั้ง ตอนนี้สิ่งที่ต้องเร่งแก้ไขด่วน ก็คือปัญหาของราษฎรทุกเผ่า เรื่องนี้ข้าได้คิดเอาไว้บ้างแล้ว หวังว่าทุกท่านจะฟังข้าสักหน่อย
ที่นี่ เผ่ามนุษย์เผ่าปีศาจเผ่าเทพ คนที่เชื่อใจที่สุด มีเพียงเจ้า อู่เกิง พูดมาได้เลย
เผ่ามนุษย์เผ่าปีศาจ เผ่าเสินอิน แล้วก็เผ่าเทพ ประเพณีของชาวบ้านแต่ละเผ่าอีกทั้งวิธีการใช้ชีวิตล้วนแตกต่างกัน ดังนั้นพวกเราถึงต้องการคนที่เข้าใจที่สุด คุ้นเคยที่สุด คนที่คู่ควรให้ทุกคนเชื่อใจมารับผิดชอบหน้าที่ โจเฉียว ก่อนหน้านี้เจ้าได้รับตำแหน่งและกลายเป็นท่านอ๋อง ภายใต้การปกครองของเจ้า แคว้นไปมีชีวิตที่ดี พวกเราทุกคนก็ประจักษ์กันแล้ว ดังนั้นข้าหวังว่าเจ้าจะเป็นท่านอ๋องแห่งแคว้นไปต่อไป ให้ราษฎรเผ่ามนุษย์ทุกคนอยู่อย่างสงบสุข
อูเกิง เจ้าคิดจริงๆหรือว่า ข้าจะเป็นท่านอ๋องที่เหมาะสมได้
ไม่เคยสงสัยเลย เผ่าปีศาจหวังมาตลอดว่าจะกลับมาใช้ชีวิตบนพื้นดิน บางทีเมืองราชันอาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่เลว
เมืองราชันอยู่ใกล้เผ่าปีศาจที่สุดสะดวกต่อการย้ายถิ่น เพียงแต่ ตอนนี้เผ่าปีศาจขาดผู้ดูแลอยู่
เรื่องนี้ข้าคิดเอาไว้แล้ว ที่ผ่านมาเผ่าปีศาจเคารพผู้แข็งแกร่ง ภูมิใจในสงคราม ตอนนี้กลับมาบนพื้นดิน วิธีการใช้ชีวิตก่อนหน้านี้ไม่เหมาะสมอีกแล้ว สุยเฟิงฉีอู่ เจ้าเข้าใจนี่เทียนเอ๋อสิงที่สุด ความเชื่อของเขาเหมาะสมควรให้เจ้าเป็นผู้สืบทอดต่อไป
ข้าจะพยายามให้เต็มที่
ส่วนเผ่าเสินอิน ก็ต้องพึ่งพาหัวหน้าเผ่าคงเชี่ยกับหวินจงจื่อแล้ว
<laughs> ได้เลยได้เลย มีพวกเราอยู่เผ่าเสินอินไม่มีทางเกิดเรื่องแน่
วางใจเถอะอูเกิง
อีกทั้งเทพทุกตนในแดนเทพขอให้สือสิงกับเทวเทพเสวียนเฟิงใส่ใจด้วย
ไม่มีปัญหา ข้าจะช่วยเจ้าดูแลพวกเขา จะไม่ให้พวกเขามีโอกาสทำลายความสงบสุขของสามพิภพอีก
เฮ้ยเช่นนั้นก็ได้ในเมื่อเจ้าเลือกที่จะเชื่อข้าฉะนั้นข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง
ข้าหวังว่าสามพิภพจะไปได้อย่างดี ภายใต้การชี้นำของพวกท่าน แต่ละเผ่าพันธุ์อยู่ด้วยกันอย่างมิตรช่วยเหลือกันอย่างเท่าเทียม ทำให้โลกใบนี้ไม่มีการกดขี่และทาสอีกต่อไป เป็นไงบ้าง ข้าไม่ได้ปากเบี้ยวใช่ไหม
สวยจริงๆ ข้าจะไม่ทิ้งมันอีกแล้ว
ไปใช่ ที่นี่คือห้องบรรทมของแม่ข้า ที่ข้าปักปิ่นให้เจ้าในที่แห่งนี้ ก็เพื่อให้เสด็จพ่อและท่านแม่ของข้ารู้ว่า เจ้าเป็นภรรยาของข้า ชั่วชีวิตนี้ จะไม่แยกจากกันตลอดไป
ได้ ข้ารับปากเจ้า พวกเราจะไม่แยกจากกันอีก
聆听花雨落窗，相思凝成一道伤，泪水无声绽放。只是不敢对望，心中人在何方？眼前人不一样。穿金黄，雪里上，过往缠绕时光。纵马金山万重，云冷风几窗，梦中人却无恙。一诺千秋风雪山海奔赴没回望。许我四季花落却无常。年年可有回响，这记忆自不思量，不能向我加死缠。
นกกังเขนซากรังนกซือจิวมาอยู่ สตรีผู้นี้จะแต่งงานมีเกี้ยว